ครับ สวัสดีครับ ผม Pongbaworn Suwannattachote นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ คณะการจัดการสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หาดใหญ่นะครับ วันนี้มีโอกาสดีได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ Dr. Somporn Chuai-Aree เรามาพบกับ Virtual ของท่านอาจารย์ ดร.สมพร กันก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ สำนักวิทยาบริการประกอบด้วยฝ่ายหอสมุดจอห์นเอฟเคนเนดีฝ่ายเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเรียนรู้ สำนักงานบริหารที่คอยสนับสนุนการดำเนินงานของทั้งสองฝ่ายค่ะ ต่อจากนี้ไปเราจะพาทุกท่านไปพบกับบริการของฝ่ายหอสมุดจอห์นเอฟเคนเนดีกันเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราเข้ามาในบริเวณหอสมุดจอห์นเอฟเคนเนดีนะคะ เราจะพบกับเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ค่ะ ผู้ใช้บริการที่มีบัตรสมาชิกเป็นนักศึกษาหรือบุคลากร สามารถสแกนบัตร สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สำนักวิทยาบริ
ครับ เราได้พบกับ virtual ของท่านอาจารย์สมพรคราวนี้เรามาเจอตัวจริงแล้วครับสวัสดีครับท่านอาจารย์สมพรครับ
ครับ สวัสดีครับคุณโต๊ดและก็สวัสดีกับท่านผู้ ชมทุกท่านนะครับ ที่ออนไลน์อยู่นะครับ
ครับผม ตอนนี้ จากหลังจากวิกฤตโควิดทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆหลายอย่าง แล้วก็ การเว้นระยะห่าง ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
นวัตกรรมที่อาจารย์ สร้างขึ้นมาผมทราบว่า อาจารย์ทำ solar roof บน หลังคา สำนักวิทยาบริการ บนหลังคาลานจอดรถแล้วอาจารย์ยังสร้างปลูกต้นไม้ พืชผัก หรือว่า ชาวบ้านเรียกว่า ผักสวนครัวโรยกินได้ ใช่ไหมครับ
ครับ
อาจารย์ลอง
ก็ได้ลองทำไอ้นี้ก็คือเป็นแนวคิดของตัวสำนักวิทยาบริการเองนะครับ ที่เราอยากจะมาขับเคลื่อนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ในเรื่องของพลังงาน ในเรื่องของการพึ่งตนเอง ในเรื่องของการสร้างอุทยานการเรียนรู้นะครับ ตลอดชีวิตเลยนะครับ ก็คือเราอยากจะเป็นอุทยานการเรียนรู้ตลอดชีวิต ชั้นนำระดับชาตินะครับ เพื่อที่จะ ให้กับผู้ที่สนใจเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้ในช่วงวัยต่างๆนะครับ ประมาณนี้เราก็มีแนวคิดว่าเราจะสร้างเรื่องของทรัพยากรการเรียนรู้ เราอยากจะสร้าง เรื่องของ ตัวสื่อการเรียนรู้ทั้งหลายนะครับ และก็นำมาสู่การบริการ ให้กับพี่น้องประชาชนหรือว่านักศึกษากลุ่ม ต่างๆนะครับ กลุ่มผู้ใช้บริการกลุ่มต่างๆนะครับ รวมถึงการคิดค้นนวัตกรรมสร้างงานวิจัย และก็สร้างหน่วยงานให้เป็นรูปแบบ Smart Office ประมาณนี้นะครับ และก็สุดท้ายก็คือบริการวิชาการไปสู่สังคมนะครับ เพื่อให้ ผู้ที่สนใจเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ในเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติในเกี่ยวกับเรื่องของการพึ่งตนเอง การประยุกต์ใช้พลังงานสะอาดพวกนี้ครับเข้ามาในหมู่บ้านในชุมชนในบ้านเรือนของตัวเองในองค์กรตัวเองครับ
ทราบว่าจากเดิมท่านอาจารย์ทำโครงการ5 ครัวเรือน ใช่ไหมครับ
คือหนึ่ง เราชื่อโครงการว่าหนึ่งครัวเรือนห้าโรงใช่ไหมครับในหนึ่งครัวเรือนห้าโรงเนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือว่าถ้าเรามองว่าที่บ้านใดบ้านหนึ่งเนี่ยจะมีสักห้าอย่างเนี่ยก็ควรจะมีอะไรบ้างใช่ไหมครับก็เราก็มองว่าสิ่งสำคัญก็คือพวกกลุ่มด้านพลังงานพวกกลุ่มเรื่องอาหารพวกกลุ่มเรื่องเกี่ยวกับน้ำพวกกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องความรู้เพราะฉะนั้นในห้าโรงที่ว่าในครัวเรือนมันก็จะมีโรงไฟฟ้านะครับมีโรงไฟฟ้า มีโรงน้ำประปา มีโรงแก๊สชีวภาพนะครับ เตาชีวมวล หรือว่า น้ำมันไบโอดีเซลนะครับ โรงที่4ก็จะเป็นโรงอาหารนะครับ คือเรามีอาหารที่อยู่ตาม สวนแปลงผักอะไรทั้งหลายในป่า ในสวนยางในอะไรแบบนี้วนเกษตร หรือว่า ในสระน้ำใน ที่เป็นที่เลี้ยงปลาอะไรแบบนี้ครับ ในนา นะครับ แล้วก็อันที่5คือโรงเป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนก็คือเหมือนกับเรื่องของการศึกษานั่นเอง อันแรกก็เป็นเรื่องของพลังงาน อันที่2เป็นเรื่องของการจัดการน้ำจัดการชลประทาน อันที่3ก็จัดการเกี่ยวกับพลังงานหุงต้มอะไรทั้งหลายพวกนี้ครับ อันที่4ก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ เรื่องของอาหารสุขภาวะพวกนี้ทั้งหลายครับ คือเราจะ อาจจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ มันสามารถจะนำมาซึ่งการพึ่งตนเองในช่วงที่เกิดโควิดได้เลยนะครับ ในเครือข่ายที่เราร่วมกันพัฒนามาด้วยกันเนี่ยหลายๆคนก็ สามารถจะอยู่ได้ในช่วงโควิดได้อย่างสบายนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันถูกสร้างเอาไว้แล้วนะครับ ถูกเตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับ คือเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งวันใดมันจะเกิดภัยอะไรเกิดขึ้น มันจะเกิดโรคระบาดขึ้น มันจะเกิดปัญหาต่างๆ ต้องมาปิดเมืองปิดตำบลหรือว่าปิดหมู่บ้านอย่างนี้นะครับ ล็อกดาวน์มันเกิดขึ้นได้เพราะอะไรแบบนี้ แต่ว่าเราไม่รู้หรอกในอดีตเนี่ยที่เราคิดเรื่องพวกนี้เรามองว่าภัยพิบัติอะไรก็ได้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถจะนำไปสู่การ เตรียมความพร้อมไว้ก่อนได้ ก็คือในสภาวะปกติคือการเตรียมพร้อมที่ดีที่สุด เวลาเกิดภัยขึ้นมาเราพร้อม ที่จะอยู่และที่จะเผชิญหน้านั้นได้นะครับ อันนี้คือสำคัญ ครับ
ครับแล้วการดูแลรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจเนี้ครับก็สำคัญนะครับผมว่าไม่แพ้กัน
ใช่ มันเป็นเรื่องของการจัดการระบบคิดนะครับ ระบบคิดเอาไว้ในอนาคตว่าเรา จะต้องจัดการกับสิ่งที่มันมาแบบที่เราไม่เคยเจอมาก่อน ไม่ได้มาแบบไม่เคยตั้งตัวมาก่อนเนี่ยต้องจัดการกับมันได้ คราวนี้ถ้าเราจัดการระบบทั้งภายในและภายนอกได้เนี่ย สิ่งที่เราจะอยู่ก็คือเราจะอยู่ได้อย่างสบายใจนะครับ เราก็มองเห็น เพื่อนร่วมทุกข์ ในประชากรในประเทศในโลกของเราเนี่ยก็ช่วยอะไรก็ช่วยกันได้เท่าที่ช่วยกันได้นะครับ ประมาณนั้น
ครับแสดงว่าสิ่งที่อาจารย์
ครับ
มีแนวคิดและอาจารย์ทำต่อเนื่องมาตลอดเนี้ครับ ช่วยประชาชนได้มากเลยในภาวะโควิดระลอกที่3หลายคนกลับบ้านตกงานไม่มีงานทำกลับบ้านสามารถมาพึ่งพาตนเองได้ที่บ้าน ปลูกผักทำสวน ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับก็คือพอสมมติว่าคนกลับบ้านเนี่ยนะครับคือการที่แบบว่าหน่วยงานหรือว่า โรงงานปิดตัวเนี่ยนะครับการกลับบ้านมันก็จะเป็นหนทางหนึ่งนะครับซึ่งอย่างน้อยกลับไปบ้านนี้มันไม่มีอะไร กินแบบหรูหราก็ตามแต่ว่ามันอยู่กันอย่างมีความสุขได้กับครัวเรือนของแต่ละคนเองนะครับมีพื้นที่แน่นอนนะครับมีพื้นที่บริเวณบ้านนี่มีอะไรให้สามารถทำอะไรได้นะครับก็ถ้าวางแผนดีๆจัดการดีๆเผลอๆสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นอาชีพใหม่ของเราในอนาคตและก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาสามารถที่จะจัด ระบบต่างๆนะครับหรืออาจจะมีการซื้อมาขายไปเรื่องเป็นการเป็นผู้ผลิตเองก็ได้ในพื้นที่หรือเป็นผู้จัดการในการส่งสิ่งต่างๆรับจากชาวบ้านในละแวกนั้นและก็เป็นคนส่งผลิตภัณฑ์ของพื้นที่ในตำบลตัวเองส่งออกไปให้กับที่อื่นให้คนที่เขาลำบากเนี่ยไม่มีจะกินเนี่ยแต่ก็มีงบประมาณมีเงินเนี่ยสามารถที่จะ เอาสิ่งเหล่านี้ไปแล้วก็ไปส่งไปแจกกันต่อได้อันนี้มันผมว่ามันอยู่ที่กระบวนการในการวางแผนนะครับเนาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหลายเราก็จัดการแบบนี้นะครับสุดท้ายมันก็จะวิ่งไปสู่
ครับ
ระบบคิดใหม่ที่ปรับแบบช่วง New Normal นะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เราต้องให้ความใส่ใจของมันนะครับเรื่องของพลังงานที่เราเอาพลังงานจาก พลังงานหมุนเวียนพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานอะไรที่เราสามารถจัดการได้เนี่ย นะครับฟื้นฟูเรื่องระดับน้ำเรื่องคุณภาพน้ำคุณภาพของ สิ่งแวดล้อมพวกนี้เอามาช่วยในการที่จะเสริมให้กับบ้านเรือนของเราอยู่ได้ ลดพลังงานยังไงการใช้พลังงานในครัวเรือนลดยังไง เรื่องของการจัดการให้อาหารมันปลอดสารพิษทำยังไงอย่างนี้ครับมันจัดการเรื่องของ สัตว์น้ำการประมงน้ำจืดน้ำเค็มอย่างนี้มันเล่นได้หมดเลยครับคือกลับไปบ้านเนี่ยบางคนก็มีองค์ความรู้อยู่แต่ว่ามันหาโอกาสกลับไม่ได้แต่ว่าพอเจอสภาวะโควิดก็กลับไปแต่ว่าถามว่าการที่จะให้มีรายได้เหมือนกับเมื่อก่อนมันอาจจะแตกต่างแต่ว่านั่นคือต้องฝึกเรียนรู้และก็ต้องปรับตัวจาก New Normal ตรงนี้ครับ
ครับ
ครับ
ทราบว่าอาจารย์ได้ทำแปลงตัวอย่างที่สำนักวิทยาบริการด้วยใช่ไหมครับ สามารถ
ใช่ใช่ครับก็คือตรงนั้นจะเป็นการ
ตรงนี้
ร่วมมือกันกับของพี่น้องในสำนักวิทยาบริการนะครับเรา ก็มีจริงๆเรามีอยู่3ส่วนนะเรามีอยู่3ฝ่ายนะครับฝ่ายแรกก็คือเป็นฝ่าย หอสมุดนะครับฝ่ายหอสมุดเนี่ยคือหอสมุดจอห์นเอฟเคนเนดีนะครับที่อยู่ในสำนักวิทยาบริการเรามีฝ่ายเทคโนโลยีนะและนวัตกรรมการเรียนรู้อันนี้ก็จะเป็นฝ่ายผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ผลิตสื่อดิจิทัลนะครับออกมาอันที่3คือเป็นฝ่ายสำนักงานบริหารอันนี้ก็จะทำหน้าที่ดูแลเอื้ออำนวยความสะดวกทุกอย่างของหน่วยงานอย่างนี้ครับเราก็มีแนวคิดว่า เราอยากจะเคลื่อนองค์กรไปสู่องค์กรที่เป็นอุทยานการเรียนรู้อย่างนี้ครับตลอดชีวิตเนี่ยนั่นหมายความว่ามันโจทย์ของเรามันเปลี่ยนจากการที่จะมีทรัพยากรอย่างเดียวแล้วก็ให้คนก็บริการให้การบริการของผู้ใช้บริการนักศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก บุคลากรอาจารย์นะครับหรือว่าบุคคลภายนอกแต่ว่าเราอยากจะขยับให้มันไปไกลกว่าห้องสมุดทั่วไปนะครับก็คืออยากจะให้เห็นว่ามันมีแนวทางที่จะเชื่อมโยงกับ บุคคลที่เขาอยู่ข้างนอกด้วยก็ได้นะครับเขาเดินผ่านมาแต่แถวนี้เขาเห็นสวนเห็นแปลงผักเห็นอะไรแบบนี้ก็สามารถจะเข้าไปเรียนรู้ได้และก็ส่วนหนึ่งที่เราจัดก็คือเรื่องของการ อบรมโซลาร์เซลล์นะครับให้กับพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ตั้งแต่ก็คือ5จังหวัดนี่แหละหลักๆก็คือตั้งแต่สตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส นะครับก็มาเรียนรู้กันตรงนี้เราก็จะเติมเรื่องของการพึ่งตนเองในระดับครัวเรือนมันจะมีอะไรบ้างหนึ่งครัวเรือน5โรงนี่ครับเติมเข้าไปเป็นหลักคิดที่จะเติมเข้าไปที่มันนอกเหนือจากการได้รู้โซลาร์เซลล์การได้ฝึกต่อแค่นั้นแต่ว่าตรงนี้มันทำให้ติดตัวเขากลับไปว่ามันไม่ใช่แค่ โซลาร์เซลล์มีพลังงานอย่างเดียวนะมันต้องเอาพลังงานไปใช้กับอะไรแล้วตรงจริงเหล่านี้จะเป็นการลดค่าใช้จ่ายได้เป็นการหนุนเสริมพลังงานให้กับครัวเรือนเขาเป็นการเสริมอาชีพบางอย่างให้กับเขา มันก็จะเป็นแนวทางตัวอย่าง
ถ้า ครับถ้าหมู่บ้านไหนตำบลไหน อยากจะขอเชิญอาจารย์ไปให้องค์ความรู้ทางด้านนี้ สามารถไหมครับอาจารย์
อ๋อมันคือตอนหน้านี้เราทำแบบนี้กันอยู่แล้วนะครับก็คือใครสนใจก็เชิญมาก็เดินทางไปแต่ว่าพอมาเจอสภาวะโควิด2ปีนี้นะครับตั้งแต่63ต้นปี63มาถึงปีนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะออนไลน์นะครับเป็นส่วนใหญ่แต่ว่า หลักๆก็คือเราจัดเป็น คนกินแดดเนี่ยมาอบรมที่นี่บางคนก็มาจาก พื้นที่กรุงเทพภาคกลางนะครับขับรถกันมาเองอย่างนี้ครับแล้วก็ หลากหลายนะครับก็มาหลากหลายแต่ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในภาคใต้นะครับประชาชนที่สนใจนะครับเราก็อยากจะ
ก็
เอาองค์ความรู้เหล่านี้ให้ทุกคนได้เอาไปใช้จริงครับผม
เดี๋ยวขอเบรกนิดนึงครับ ครับขอเบรกนิดนึงก็คือในยุค New Normal อาจารย์ ถ่ายทอดทางด้านไลฟ์สดประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมครับก็
ถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้าน
ตาม โอกาสและก็รูปแบบนะเราก็พยายามจะ
ครับ
ขยายองค์ความรู้บางอย่างพวกนี้ครับจริงๆมันตอนนี้มันมีคนเขา เรียนรู้แล้วก็เข้าใจมากขึ้นเนาะคือจากเมื่อก่อนที่มันมีองค์ความรู้อยู่แล้วก็ อาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมือไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แต่ทุกวันนี้มันมีเลือกซื้อได้เทคโนโลยีมันก็มามากขึ้นแผงโซลาร์เซลล์มันก็มาแบบดีขึ้นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างเราก็ ค่อยๆเติมเข้าไปนะครับ ส่วนในสวนที่เห็นอยู่เนี่ยครับอันนี้ก็เกิดจากการร่วมมือกันของทุกฝ่ายในสำนักวิทยาบริการนี่แหละ
ต้นไม้
คือเรา
ผลไม้
ครับ
และพันไม้นานาชนิด ตลอดจนแหล่งน้ำและแหล่งพลังงานโซลาร์เซลล์
ขออนุญาตให้ชมเลยนะครับ
สถานีการเรียนรู้นอกห้องสมุดตั้งอยู่ณด้านหลังอาคาร 16 และด้านข้างอาคาร 17 สำนักวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เริ่มดำเนินการเมื่อกลางมีนาคม 2563 ปัจจุบันมีผัก ต้นไม้ ผลไม้ และพันไม้นานาชนิด ได้แก่ ผักในแปลง ต้นพริก กระเพรา พริกไทย มะพร้าว มะนาว มะม่วง มะรุม ไชยา กล้วย มะม่วงหาวมะนาวโห่ ไผ่ ไผ่หลอด มันญี่ปุ่น มันสำปะหลัง ตำลึง ไพล อ่อมแซบ ใบเตย ผักบุ้ง แมงลัก มะเขือเทศ ผักน้ำ เป็นต้น สถานีการเรียนรู้นอกห้องสมุด มีแหล่งน้ำใต้ดิน ที่นำน้ำมาใช้ประโยชน์ทางการเกษตร และพลังงานโซลาร์เซลล์ ที่นำมาใช้ในสถานีการเรียนรู้นอกห้องสมุด ตลอดจนใช้ในอาคาร 17 และอาคาร 12 ของสำนักวิทยาบริการ มีการผลิตปุ๋ยหมักไม่กับกอง โดยใช้ซากพืช และปุ๋ยคอกผสมรวมกัน กอบกับมีโรงเผาถ่านน้ำส้มควันไม้ ด้วยความสมบูรณ์ของสถานีการเรียนรู้นอกห้องสมุด ก่อให้เกิดความมั่นคง และความมั่งคั่งทางอาหาร ทั้งยังเป็นแหล่งผลิตและแจกจ่ายผัก ต้นไม้ ผลไม้ และพันไม้ ซึ่งก่อให้เกิดความรัก ความผูกพัน สถานีการเรียนรู้นอกห้องสมุดหรือ สรนส สำนักวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เราพร้อมเป็นแหล่งผลิตและแจกจ่ายผัก ต้นไม้ ผลไม้ และพันไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ อย่างมั่นคงและยั่งยืนสืบไป
ครับ จะเห็นตัวอย่างที่ท่านอาจารย์สมพร ได้ปฏิบัติจริงทำจริงนะครับ ผมว่าผมคงจะมีโอกาสได้ไปใช้บริการศึกษาเรียนรู้แล้วก็ขอพันไม้บ้างนะครับ ตอนนี้มีพันไม้ที่เขานิยมกันอยู่ ที่ว่าสามารถ ในโซเชียลมีเดียที่เขาคุยกันว่าสามารถช่วยเรื่อง ป้องกันโควิดได้อาจารย์มีไหมครับ
อ๋อมันจะมีไอ้พวกนี้หมายถึงพวกกลุ่มไอ้กระชายพวกนี้ใช่ไหมครับ พวกกลุ่มกระชายพวกไอ้
มีกระชาย
ที่เรามีอยู่เยอะๆหน่อยในสวนนี้ก็จะเป็นพวก เรียกว่าผักชายาเนาะอันนี้คือตั้งแต่ปีที่แล้วเราเพาะแจกกันเพราะว่า ผักชายาเนี่ยมันโตง่ายนะครับแล้วก็ เด็ดยอดไปแล้วก็ไปทิ้งไว้ก็งอกแล้วนึกออกไหมครับมันงอกง่ายมากนะครับเราฟันมาหนึ่งต้นเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็เอาไปใส่ไว้ในน้ำเนี่ยไม่ตายนะครับโดยไม่ต้องเด็ดใบออกนะครับอันนี้คือความสุดยอดของผักพวกนี้ ซึ่งจริงๆแล้วผมคิดว่าจุดสำคัญก็คือการมีผักปลอดสารพิษทานเนี่ยนะครับอันนี้สำคัญมันได้กินเป็นมื้อๆส่วนไอตัวป้องกันเรื่องของ อะไรนะป้องกันหวัดนะครับอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปเนาะตามรูปแบบตอนนี้ทราบว่ากระชายนี่ราคากิโลละ100กว่าบาทแล้วใช่ไหมจาก20-30 บาทเนี่ย ขึ้นไป 170หรือว่า200บาทเนี่ยนะไม่แน่ใจว่าตอนนี้เท่าไหร่นะครับ
ครับ
แต่ว่าคือจริงๆผมคิดว่าถ้าเราเตรียมความพร้อมไว้ได้นะเราก็จะไปได้ไกลกว่านั้น
ครับ
นะ
สุดท้ายนี้อาจารย์มีอะไรจะฝาก พลเมืองชาวไทยบ้างครับ
อ๋อคือเบื้องต้นนะครับผมคิดว่าเราอาจจะต้องหันมาพึ่งตนเองนะครับในเบื้องต้นเนี่ยโควิดเนี่ยนะครับมันจริงๆถามว่ามันจัดการ เราจัดการได้เพื่อจะไม่ให้เสียชีวิตหรือว่าไม่ให้โดนมันเล่นงานเราได้อยู่แล้วนะครับก็คือเรื่องหนึ่งก็คือเราใส่แมสเนี่ยนะครับคือไอแนวคิดของการ รักษาระยะห่างนะครับใส่แมสนะครับเรื่องของวัดอุณหภูมิเรื่องของ ล้างมืออะไรพวกนี้ผมคิดว่าพวกนี้คือสำคัญคือสุขมันว่าด้วยเรื่องของอนามัยสุขอนามัยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราใส่แมสดีๆปิดจมูกมัน
ล้างมือ
ก็ช่วยได้แล้วมันไม่เข้าไปที่ ในลำคอในจมูกเราเนี่ยนะครับไม่ไป เพาะเชื้อตรงนั้นแล้วก็ ไม่รุกเราไปถึงปอดใช่ไหมครับคือถ้าเรา
ครับ
จัดการตรงนี้ได้มันก็อยู่รอดอยู่แล้วผมจะบอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราทำบ้านของเราเนี่ยให้ปลอดจากสิ่งเหล่านี้ได้นะครับแล้วเรารู้ว่าทุกคนคนในบ้านของเราไม่ไป เดินเพ่นพ่านกับสิ่งที่พื้นที่ที่มันมีความเสี่ยงเนี่ยแต่ก็ออกไปนอกบ้านก็ใส่แมสหนึ่งชั้นสองชั้นก็ว่านไปตามความสำคัญนะครับแอลกอฮอล์ที่มีก็พกกระเป๋าไปด้วยนะครับและรักษาระยะห่างอย่าไปคิดว่าเราเพื่อนกันคงไม่ติดกันหรอกไว้ใจกันไม่ได้แต่ไวรัสมันไม่ได้ไว้ใจใคร นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจัดการแบบนี้ได้นะแล้วกลับมาบ้านก็ดูแลตนเองให้ดีเนี่ย
ครับ
ไอ้บ้านของเราเนี่ยสามารถจะทำให้ อะไรครับ ที่บ้านของเราเนี่ยสามารถทำอะไรครับสามารถใช้ชีวิตได้ปกตินะหมายความว่าถ้าเราดูแลกันดีๆเนี่ยนะครับคราวนี้ถ้ามันมีรั้วบ้านใช่ไหมครับพี่ทศมีรั้วบ้านแล้วก็ปิดรั้วบ้านไว้ก็คือยัด
ใช่
กุญแจไว้หมายถึงว่าล็อกกุญแจไว้ใครจะมาติดต่อก็ทำกระดิ่งให้กดมาอย่างนี้ครับใครไม่มีกระดิ่งก็ใช้ไม้ไผ่แล้วก็เอาไม้ไผ่อีกท่อนหนึ่งเอาไว้เคาะเรียกได้ถือว่าเป็น
ก็ แล้วก็ทำที่แขวนไว้หน้าประตูใช่ไหมครับ
ดึงเชือกกระดิ่ง อะไรแบบนี้แล้วก็เราควบคุมได้เพราะว่าระยะห่างเราควบคุมได้ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้เขาทะลุวิ่งเข้ามาเดินเข้ามาในบ้านเราเนี่ยได้อย่างเนี้ยเหมือนกับผู้ส่งของตามอะไรนะ
ครับ
ผู้ส่งของ พัสดุอะไรทั้งหลายเนี่ยตอนนี้ก็คืออยู่กันสนิทจนแบบว่าวิ่งทะลุบ้านแล้วอย่างเนี้ยครับอันนี้ก็มีความเสี่ยงอ่ะมันต้องมีต้องตัวก็เรียกว่ากันชนไว้สักชั้นหนึ่งนะครับไม่ใช่ไม่ไว้ใจแต่ว่าเชื้อโรคมันไม่ได้สนใจหรอก
ครับ ก็ต้องยอมใช่ไหมครับ
ครับก็คือถ้าคุณปลอดภัยกังวล เวลามันมีความเสี่ยงสัมผัสปั๊บนี่แป๊บๆเนี่ยก็อาจจะติดเชื้อกันไปนี่เราจะ จัดการอย่างไรคุณก็จะเสียเวลาไป14วันเพื่อที่จะไปกักตัวเองอยู่การทำงานอย่างอื่นมันก็ไปไม่ได้ นะครับอันนี้ก็หลายๆอย่างเพราะฉะนั้นลองดูนะครับว่า แต่ผมว่าอย่างอื่นไม่รู้นะวัคซีนมันจะมาเมื่อไหร่ที่ถึงพร้อมทั้งหมดเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราเตรียมตัวเราพร้อมหรือยัง ถ้าเรารู้ว่าโควิดมันมีนิสัยอย่างไรเราก็อย่าไปเอื้ออำนวยให้โควิดมันมาหาเราด้วยนิสัยที่โควิดมันชอบนะครับ
ครับ งั้นขอบพระคุณอาจารย์สมพรมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วมีโอกาส เมื่อไหร่ก็เชิญมาสนทนากันต่อนะครับ
ได้ครับยินดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ